สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดาและร้านมุกน้ำเพชรรับหล่อพระพุทธรูปจำหน่ายโต๊ะมุกโต๊ะหมู่บูชารับจัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตทั่วประเทศไทยบริหารงานโดยดร.สุภัทราสุวรรณตานนท์โทร 0818807550 สวัสดีครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับวัดเจดีย์หอยตำบลบ่อเงินอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี กราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
ขอเจริญพร วัดเจดีย์หอยตำบลบ่อเงินอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี
ครับ
เริ่มค้นพบเมื่อวันที่ 12 พ.ศ. 26 อาตมาก็จะมาขุดบ่อเพื่อต้องการเอาน้ำเนี่ย ลดน้ำสมุนไพรว่านยาขุดได้ 18 วัน
ครับ
ลดมักโคก็
เกิดอะไรขึ้นครับ
พบเปลือกหอย
พบเปลือกหอย
พบเปลือกหอยเลยใต้ดิน 6 เมตร
จำนวนเยอะมากขนาดไหนครับ
มากที่สุดในโลก
โอ้โห
ที่เห็นทุกวันนี้
ครับ
มากที่สุดในโลกก็คือ
ครับ
กรมทรัพย์ธรณี
ครับ
อิตาลี
ครับ
อังกฤษ
ครับ
เยอรมันเมืองไทยได้บอกว่าเมื่อ8 ล้านปีที่นี่เป็นสะดือทะเล
โอ
แล้ว
้
หอยทั้งหมดนั้นเป็นหอยนางรมโบราณ
โอ
ที่เกิดขึ้นที่นี่
้ ครับ
รถมัคโคขุดไป6 เมตร
ครับ
แล้วอาตมาภาพ ไม่ขุดบ่อละ
ครับ
ขุดเอาหอยขึ้น12 ปีก็ได้พบเปลือกหอยมากมายมหาศาล
โอ้โห ครับ
หมายความตอนแรกนั้นเปลือกหอยจะขึ้นมา
ครับ
เป็นซิกๆพอต่อมาหอยทั้งหมดมันเป็นคู่
ครับ โอ
จ้ริงๆนั้นหอยมันเป็นคู่เดิมๆอย่างนี้ฉะนั้นหอยนี้คือแยกออกวัดนี้เป็นสถานที่เรียนรู้
ครับ
แล้วก็เป็นสถานที่สะสม
ครับ
หมายความต้นไม้สมุนไพรทุกชนิด
ครับ
ฉะนั้นญาติโยมที่ได้เดินทางมา
ครับ
โดยมากก็จะมาพักผ่อน
ครับ
แล้วก็เดินมาก็จะมาชมสิ่งของต่างๆที่เราสะสมไว้ให้
ครับ
กับคนรุ่นหลังได้ศึกษา
ครับทราบมาว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีสำคัญในปีนี้มีกิจกรรมงานบุญอะไรยังไงบ้างครับหลวงพ่อ
อาตมาภาพได้คิดว่า
ครับ
ปีนี้อายุเนี่ย70 กว่าแล้ว
ครับ
6 รอบ
ครับ
จะต้องทำอะไรทั้งอย่างกับในวัดมีความประสงค์อยากจะสร้างศาลาไม้สักทองสักหลังหนึ่ง เลยปรึกษากับคณะกรรมการและลูกศิษย์
ครับ
ว่าอยากจะจัดผ้าป่ารวบรวมปัจจัย
ครับ
ไปซื้อไม้สักทอง
ครับ
รวบรวมปัจจัย
ครับ
สร้างศาลาไม้สักทองสักหลังหนึ่งนะปีนี้ฉะนั้นวันที่
ครับ
12 เมษายนเนี่ย
ครับ
ลูกศิษย์ทั้งหลาย
ครับ
ทำบุญคล้ายวันเกิด
ครับ
เลยก็มีกิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคี
อืม
รวบรวมปัจจัยซื้อไม้สักทอง
ครับ
สร้างศาลาการประเรียนหลังใหญ่
ครับ
ในที่วัดเจดีย์หอยเริ่มต้นตั้งวันที่ 11 เริ่มงานวันที่
ครับ
12 ทำบุญเลี้ยงพระ
ครับ
แล้วก็ทอดผ้าป่า
ครับ
วันที่ 13 ส่งน้ำพระ
ครับ ครับ
ฉะนั้นขอเชิญญาติโยมผู้ที่มีเกียรติทุกท่าน และญาติโยมทุกคนและลูกศิษย์ทุกท่าน เมื่อได้ทราบแล้ววันที่ 12 ได้มาทำบุญใหญ่ที่วัดเจดีย์หอยตำบลบ่อเงินอำเภอลาดหลุมแก้ว
ครับ
จังหวัดปทุมธานี มาร่วมกัน
ครับ
นะฮะสร้างศาลาการประเรียน ไว้ในพุทธศาสนาสักหลังหนึ่ง
ครับ
หลังใหญ่
ท้ายนี้ครับเนื่องในโอกาสปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ถือว่าเป็นปีใหม่ไทยนะครับหลวงพ่ออยากจะอาราธนาหลวงพ่อให้พรกับผู้ชมที่ชมรายการนี้อยู่ด้วยครับ
อาตมาภาพขอบุญบารมีจากคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในกลโลกทั้งหลายทวยเทพเทวดาทั้งหลายจงปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่ชมรายการนี้และเคยมาที่วัดหรือยังไม่เคยมาก็ตามขอให้มีความสุขความเจริญจะคิดสิ่งหนึ่งประสงค์สิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทั้งภพนี้และภพหน้าตลอดกาลและนานเทินขอเจริญพร
ครับคุณผู้ชมครับและอีกงานบุญสำคัญนะครับเนื่องในวันปีใหม่ไทยที่จะมาถึงนี้นะครับวันที่ 12 นั้นก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อทองกลึงวันที่ 13 นั้นก็เป็นวันสรงน้ำพระเพราะฉะนั้นขอเชิญครับที่วัดเจดีย์หอยตำบลบ่อเงินอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีแห่งนี้ครับ